ครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมร้านวาดับเพลิงยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวกล้องเล็งกล้องสโคปของ Bushnell นะครับ ตัวนี้เป็น Bushnell สามขีดเก้าคูณสี่สิบ EG นะครับ สามขีดเก้า ก็คือกำลังการซูม สามถึงเก้า เท่านะครับผม หน้าเลนส์ขนาด สี่สิบ มิลนะครับ ระยะการใช้งานก็ ห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับสำหรับกล้องตัวนี้เป็นตัวปรับในนะครับ จะให้ชมนะครับ การปรับนะครับคือหมุนฝาออกก่อนนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้มือหมุนได้เลยบนล่างซ้ายขวานะครับอ่าเมื่อเซต เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็หมุนฝาเข้าไปนะครับ ตามปกตินะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่าตัวนี้นะครับจะเป็นตัวปรับใน ปรับในก็มีข้อดีนะครับ คือการเซตการปรับอะไรพวกนี้เวลาเราปรับไปเรียบร้อยแล้วเราหมุนฝานะครับ มันจะไม่ค่อยเคลื่อน เด็กอะไรไม่มาไม่ค่อยปรับหมุนเล่นนะครับ เวลาปรับนอกก็ค่อนข้างที่จะอ่าคอยดูแลนะครับ ไม่ให้เด็กหรือว่าไปโดนอะไรหมุนนะครับทำให้เส้นเลนเคลื่อนนะครับผม ท่อขนาด ยี่สิบห้าจุดสี่ มิลหน้าเลนส์สี่สิบ มิลนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ เลนด้านหน้านะครับกำลังการซูม สามถึงเก้า เท่านะครับ ปรับเลนสายตาได้นะครับผม โอเคนะครับ รุ่นนี้มีไฟสองสีนะครับ เขียวแดงปรับได้ห้าระดับไฟ สังเกตดูนะครับ เวลาถ่านหมดไฟไม่ติดนะครับผม สังเกตดูฝาตรงปลายนะครับผม อันนี้นะครับ อ่า เป็นแผ่นบางๆ จุดนี้หมุนออกได้นะครับ เปลี่ยนไฟนะครับ หลายท่าน อ่า ใช้งานไม่เป็นก็มีนะครับผม อ่ะ หมุนตรงนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ง่ายๆ โอเคนะครับ เรามาดูในส่วนของเส้นเล็งนะครับ เส้นเล็งเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ จะให้ชมนะครับผม อ่าสำหรับเส้นเล็งกล้องรุ่นนี้นะครับ เป็นลักษณะดังภาพแบบนี้เลยนะครับผม ซึ่งดีไซน์ได้สวยงามนะครับ ประมาณนี้นะครับผม อันนี้เป็นเลนส์อ่าสีดูอ่าเหลืองๆนะครับผม อันนี้ดูผ่านแบบอ่ายางยืดนะครับผม ยางยืดตัวนี้นะครับ อันนี้แถมแบบยางยืดนะครับผม โอเคนะครับ ก็ถือว่าสวยงามเล็กสั้นนะครับผม เล็กสั้นสำหรับตัวนี้น้ำหนักเบานะครับ ของแถมนะครับ ก็ขาจับราง สิบเอ็ด มิลหนึ่งคู่ ท่อ ยี่สิบห้าจุดสี่ มิล ประแจหนึ่งตัว ผ้าเช็ดเลนหนึ่งผืน อุปกรณ์ครบกล่องนะครับ ราคานะครับสำหรับราคาอยู่ที่ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งฟรีนะครับผม โอเคนะครับ ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งฟรี สนใจสินค้านะครับ แอดมาที่ไลน์ อ่าผมทิ้งไลน์ ไอ ดี ไว้ด้านบนนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก สี่ สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ แอดมาสอบถามได้นะครับผม โอเค วันนี้ก็ รีวิวเพียงนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ